ใช่ ตัว
คือเขาก็ล่างเหรอ
ไหน ฮะ
ติดตรงนี้เหรอ
ติดไหมหมายถึงว่า
ปกติมันจะติด
ปกติจะติดใช่ไหมจะ ปกติจะล้างอย่างนี้บางทีก็บัตรไขว้เลย เพราะว่ามันเวลามันเจ็บแถวนี้มันตอนติดเทปใช่ไหม
ใช่ คือเอาอาการตอนปัจจุบันตอนนี้
มันเจ็บไหม
คือถ้ามันเป็นล่างแสดงว่ามันจะต้องติดไม่ถึงครึ่งนี้อย่างนี้ก็ต้องติดขึ้นอย่างนี้ใช่
ใช่
ต้องวัดตรงที่เจ็บ
เนี่ย
ไม่ถึง
ถูกไหม
ไปเติม
แต่ว่าเมื่อกี้
ใช่
เอาแล้วเวลาเราไอ้ตรงนี้เวลาวิ่งตรงนี้มันไม่ขัดเหรอ
ไม่ มัน
ไม่ขัด
จะเสียวตรงนี้อย่างเดียว คือตอนนี้มันไม่เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะ
อืม
เจ็บตรงนี้เลยเจ็บ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ทุกวันนี้มัน
แค่จุดนี้เท่านั้น
ใช่
ถึงว่า